สามสองหนึ่ง
ทำได้
ได้ได้ได้เอ้ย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 
ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบก่อนให้กูพูดกันดี ใจเย็น เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ HoN The Series ซี เอ็ม นะครับผม
ตะดึมตะดึมตะดึม
วันนี้ก็ไม่มีแผนแปลกๆอะไรมาให้ดูหรอกฮะก็เล่นกันขำๆนะฮะก็เล่นแก๊งกันนะฮะ
เขาเรียกว่าไม่มีแผนแปลกๆแต่ว่า
ใช่
มีวิธีเล่นแปลกๆมาให้ดู
มีวิธีเล่นแปลกๆเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า บางที ซี เอ็ม เขาก็เล่นยันอย่างนี้เยอะนะ
นะฮะแต่ก็ก็ถือว่าฝึกปรือฝีมือแล้วกัน
ใช่ก็ฝึกฝีมือฮะเล่นกันขำๆนะฮะก็อยู่ที่ ซี เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ทีมผมนะฮะก็จะมีสวิตเบดแล้วก็ หนมไล่ชื่อฮีโร่ให้พี่หน่อยหนมช่วยกันทำหากินหน่อย
ได้ได้ก็แม็กมันนะฮะเล่นโดยป๊อป ซี ซี เอ็น นะครับผม
ครับผม
สวิตเบดเล่นโดย jokerhip เกมนะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว jokerhip เกมนะฮะใครที่ติดตามผม channel ผมตั้งแต่เปิดแรกๆอ่ะ
สมัยสุโขทัยนะฮะ
เขาจะจำได้ไหมเนี่ยพี่
sub
ผมนี่
พันสองพันจำได้เลยเล่นด้วยกัน
โอ้โห ย้อนวัยกันเลยแบบเหมือน
ย้อนวัย
เหมือนแก่เลย
ใครจำได้แสดงว่าติดตามผมมานานแล้วนะครับผม
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เออเดี๋ยว jokerhip ไปไหนมาไปไหนมา
เป็นทหารครับ
เป็นทหารครับผม
เพิ่งกลับมา
ชาตินะฮะ
ใช่ไปตุ๋ยตูดเขาอยู่ข้างในพี่สนุกมากเลย ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่นะ
ชื่อฮีโร่กันจบไหมเนี่ย
อ่ะเปิดดักหนมเปิดดัก
เจอกับเอ็มซีคิงอ่ะไอ้สัตว์เปิดดักอ่ะ
เปิดดักใช่
นะฮะเอาต่อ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 
ฟินนะฮะเล่นโดย คิว เอส คิว เอส เอ นะครับผมแล้วก็สแคปเล่นโดยกูแซง
กูเซ็งอ่ะ
กูเซ็ง
กูเซ็ง
เฮียไม่รู้จ้างแม่งเหอะแล้วก็
กูเซ็งมึง
เอ่อคาทูลูแฟนนะฮะเล่นโดย Exciser G นะครับผม
นะครับหรือว่าผมนั่นเองนะฮะ
ไอ ดี กูอีกแล้ว
ก็นะก็มันหาอวตารมันเยอะไงอวตารมันเยอะไง ก็พวกผมจะเล่นกันก็เราจะมาแก๊งตรงกลางเลยนะ เพราะว่า <coughs> เท่าที่ผมคิดก็คือโซติลเลอร์น่าจะมากลางมาทีนี้เราต้องสกัดดาวรุ่งไม่ให้มันมีวิญญาณเยอะไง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 
ตอนนี้ครับข้างบนครับเรียบร้อย
ไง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 
ไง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  ไง
แม่
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
เป็นที่อะไรกัน
นะฮะก็ถือว่าให้เขาก่อนไง เมื่อกี้ตัวอะไรฆ่านะโหเพซเลนเพซเลนฆ่าซะด้วยนะครับผม
ดักคีปแล้วพี่ตอนนี้ผมดักคีปอยู่เอ้ยปักปักขึ้นว่ะ เห็นปักปะ
เออปักขึ้นเหมือนกันนะ
ไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยหนมไปหนมไปมันลงมาแล้วหนมหนมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออไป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 เลยไปเลย
เต็ดดี้เต็ดดี้
เอาละครับจังหวะ
อ้าวงี้เสร็จอย่าหาที่ให้หนีเพราะไม่มีที่ให้หา มึงต้องไปหา เพราะว่ามึงมันหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไม่ต้องห่วงหนม body block ให้อยู่
เฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกวะกระตุกกระตุกวะ
เซิร์ฟไม่ค่อยดี
ดูดิ
เออเออเออดูดิ
เซิร์ฟช่วงนี้ก็มีปัญหา
เวลากด cast อ่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยโอ้โห
ไม่อันนี้ถึงไม่กด cast มันก็เป็นอ่ะ
ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยพี่ผมไม่มีผมไม่มีตังค์นะเว้ยน้ำนึงน้ำนึงขอขอยกยา
ดูดิกระตุกมากเลยฮะวอนทีมงานนะที่ดูแลส่วนนี้ฮะจัดการนิดนึงนะปั๊บปักขึ้นรัวๆเลยครับผม
มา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 
เอาใครวะ
เอาวาคิริอ่ะ
หนมหนมหนมวิ่งกลับไปกลางกลับไปกลางกลับไปกลาง
นั่นแหละสิ
เออเมื่อเมื่อกี้พี่ออกไปเลนเพื่อเพื่อให้มันเห็นว่าเออเราซุ่มอยู่ในป่านะ
เออเราซุ่มอยู่ในป่า
เราเราโยกมาบนนะแต่เราจะกลับไปกลางไง
อ่า
ไอ้เรือเรา
อ้าวพีเดเตอร์พีเดเตอร์ไปไหนจ้าสาวน้อย
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ
เอาดิเอาดิหนมหนมเสียบเสียบเสียบเดิน body block body block เออปันปัน
สวัสดี
ปั
นแห้ง
ปันแห้งปันแห้ง
ปั่นแห้งครับเรียบร้อยครับได้ของ
นะฮะก็เป็นการนะ combo กันนะฮะ
พี่เดบอกอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โหฟินกูโดนในบ้านฮะจังหวะนี้ฟินยังไงฮะยังไงครับ
โอ้โหพลิกกลับมาได้
พลิกล็อก
ฟินนี่ไม่ธรรมดานะฮะไม่บอกเลยว่าพี่ต้านะฮะ
พี่ต้อพี่ต้อนะ
พี่ต้อนะ
ต้อไหนวะ
หลบหลบเราเข้ากลางได้ปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอรอลุ้นก่อนรอลุ้นก่อนเดี๋ยวเข้ากลาง
เข้ากลางอ่ายังไงอ่ะขโมยคีบไงไม่ให้ฟาร์มไงก็ไม่ให้ฟาร์ม
มาเข้าเข้ากลางมามา
เข้ากลางเข้ากลางนะครับผมจังหวะนี้ฮะเราจะมาแกล้งกัน
ไม่ได้รองเท้าเลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเอาเอาบวกบวกบวก
หนีไม่พ้นหลีกหนีไม่พ้น
เพราะไม่มีที่
อ่า
ต้องไปหา
หีเพราะว่ามึง
เขาอุตส่าห์เว้นวรรคจะเซ็นเซอร์พี่ก็เติมคำในช่องว่าง
เอาละ
ขอ
ไง jokerhip ยังไงดี
อย่าอย่า
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
บวกได้นะ บวกได้นะ
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
โอ้ไอ้บ้า
คนละทางเลยครับผม
มากันทำไมเยอะแยะวันนี้
โอ้โหพีเดเตอร์พีเดเตอร์มั่นใจ
ช้างยังไง
แรงมั่นใจในความแรงตัวเองเหรอพีเดเตอร์
จะจะเล่นจะเล่น dark ไงจะเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่แม่งไปเจอแม่งเจอ dark ใหญ่
ก็งี้ไงหาจังหวะไง
หาจังหวะ
ไอ้พวกไอ้พวกโชว์ช่ำไงแล้วก็ตาย
โชว์ช่ำไง
โชว์ช่ำ
โชว์ช่ำแล้วก็นอนไง
ซื้อเห็ดมาด้วยไงว่าไงล่ะอ้อมป่า
อันนี้เห็ดหลินจือหรือเห็ดอะไรครับ
เห็ด
เห็ดลิ้นปิง
ก็ได้ครับ
เห็ดลิ้นปิง
ปิงปิงนั่นมันแพนด้าป่ะ
อ๋อเหรอไม่รู้คุ้นๆ
ครับผมกดเห็ดครับผม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไงต่อครับ
ตรง
กลาง
สุนิสาแป๊บนึงสุนิสา
สุนิสานะฮะส่วนนิสาฮะ
จังหวะนี้ว่ายังไง
เฮ้ยเฮียแม่งเห็นกูไอ้สัตว์ไอ้มันเห็น
มันไม่เห็นหรอก
ฟินก็มาฮะฟินก็มา
โอ้โห
โอ้มันไม่เห็นหรอกมันวิ่งไปนู่นเลยครับผม
มันไม่เห็นแต่มันหลบอยู่ข้างหลังเลย
มึงมาทำไมเนี่ยอยากมีส่วนร่วมเหรอ
ไม่เหมือนมันไปหาหนมมาเมื่อกี้ ได้เป็นนะขอไปกินคลิปก่อนอ้าวพีเดเตอร์เวอร์พีเดต่อย
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปดันก่อนคลิปดันแล้วพี่คลิปดันแล้ว
เอาดิ
คลิปดันแล้วพี่ หนมสุดเตน
ทันปะวะ
ไม่ทันก็ต้องทันไม่ทันก็ต้องทัน
ทันแล้ว
ดักแล้ว
ไม่
ดักแล้ว
พี่เดย์บอกเอาไปเอาไปนิดนึง
ก็แก๊งฮะแก๊งโหดนะฮะแก๊งโหดกระโดดชนนะ
คือผมบอกเลยนะว่าช้างเนี่ยมันจะมีแบบมีจังหวะได้ออกไปตีคีบออกไปอะไรนะแต่ถ้าคนเล่นแม็กมัดเนี่ยเวลแม่งไม่มีเลย
คือผมสงสัยอย่างหนึ่งฮะคือ skill สามของช้างที่ปรับมาใหม่ครับผมคือเชื่อป่ะตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่ปรับมาใหม่ตอนนู้นน่ะผมยังไม่เคยใช้ติดสักครั้งเลยฮะ
ฟินมึงกลับไปคุมเลนบอลว่า
ฟินไป
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยไง
ดูไง
จริงนะเนี่ย
ขอความเห็นใจสังคมด้วยครับมีคนแบบนี้นะ
ในสังคมแบบนี้ฮะแย่มาก
มีคนแบบ
แย่มากครับ
คนแบบนี้มันแย่มากเลยนะฮะ
สังคมคนเห็นแก่ตัว
ก็มันเป็นซะอย่างเงี้ยนะสังคมไทยนะฮะ
ไปบนดีกว่า
มีคนแบบ
เฮ้ยแก๊งบน
แบบนี้นะฮะ ปักขึ้นรัวๆกันปะ
ขึ้นละอันนี้ขึ้นละ
รวยแล้วเนี่ยพี่
มึงจะตามมาทำไมเนี่ยเหี้ยเขาก็หนีมึง
เฮ้ยหนมหนมมันเสกมันเสกมันเสกมาล่างแล้วหนมมามามาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันหน่อย
ไปล่างไปล่าง
โอเค
มามาล่างมามาล่างมามาล่างมา
เดี๋ยวผม warp ไปนะ
แล้วแล้วมันเสกมันไม่บอกพวนได้ไง
มึงบอกมึงบอกพวกกูสักนิดได้ไหมเวลาจะเสกนะคือคือคือพวกกูตามไม่ทัน
มาล่างมาแล้ว นะฮะตอนนี้พวกเราก็มาทำก็คือสแคปเขาดันบ้านเนี่ยคือคือไม่ได้มากับผมนะแต่ว่า เขาเขาอยากดันก็ให้เขาดันนะฮะมาช่วยกันมาช่วยกัน
กูนี่เซ็งตามชื่อมึงเลยครับผม
กูเซ็งนะฮะก็ตีบ้านไปก่อนถอยมาก่อนดีถอยมาก่อนรอรอรอเพื่อนรอเพื่อนก่อน
แต่แกกด skill
มาแล้ว ดันกลางดันล่าง
โอเค
น้องๆหลายๆคนยังไม่รู้นะคือแบบว่าสแคปเนี่ยถ้าสมมติว่าโทเทมสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบนะ
มันไม่ไปเก็บ
ไปเสกที่บ้านเลยแล้วกดมายาวๆเลย damage จะขึ้นถึงหน้าป้อมเกือบสามร้อย
ใช่ฮะ
นะฮะแล้วซึ่งมันเกรียนมาก
ใช่ฮะ
ย้ำว่าประมาณเจ็ดสิบก็เอาได้แล้วเก็บไปเถอะ
เอาละฮะตอนนี้ก็ป้อมก็น่าจะยาวฮะช็อตนี้ คือสแคปนี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนผมที่กดมาด้วยกันนะ
อะไรวะ
ด่าดิด่าดิ
ด่าอะไรวะ
ด่าทีม
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยฟินไอ้สัตว์
ไปด่าฟินทำไมวะ
ให้ด่าใคร
ให้ด่าทีมงานไง
อุ้ยหนม หนุ่มไม่รับหน่อยอ่ะ
เออหนมไม่รับหน่อยอ่ะ
รับทำไมล่ะพี่ รับทำไมอ่ะ
เขาเป็นผู้ให้แล้วอ่ะเราก็ต้องเป็น
ยืนยืนคุม
เฮ้ย
ผู้รับ
ก็พอ
ไม่โดนว่ะ
ยืนคุมก็พอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนี่ยบอกว่าไม่ต้องรีบ
โอ้โหแต่พี่พุ่งไปก่อนเลยไม่รีบอ่ะ
ไอรีบพี่แม่งพุ่งไปเออวืดด้วยไง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โดดเลย
ป้อมตีตีป้อมป้อมก่อนป้อมก่อนนมนมนมไม่ต้องรีบป้อมก่อนป้อมก่อน
โอเคไม่รีบครับไม่รีบ
เฮ้ยมึง skill ให้ลูกน้องมึงดิเฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยไปไหนอะ
เอาเฮ้ย
เอ้า
เอาเอาเอา
มันกลับแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นเดี๋ยว
ไอ้มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไอ
เอามันหลุด แล้วหลุดไปเลนกลางด้วยกูว่าป้อมยิงตายแน่มึง
เอ้ย
กลับบ้านนะฮะ
จังหวะนี้
โอ
นั่นไงพีดีชัวคอมพีท
้
นั่นไงแผนดันบ้านเราก็ค่อนข้าง perfect อยู่นะฮะในระดับหนึ่ง
ค่อนข้างงง
มาแข็งมาแล้วอ่าอย่างนี้แข็งแข็ง
โอ้โหแข็งแม่ง ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แข็งจ๋าแข็งไปไหนมานี่แข็ง
แล้วกูตามน้องหนมทันไหมเนี่ย มันต้องทันแล้วแต่จังหวะนี้มันต้องทันมันต้องทัน
ทันด้วย
มึงทันแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
โอ้แล้วมาคนเดียวตาย
ไอ้เหี้ยเพซเลน เพซเลนมัน stun
มาอันติเอ้ยโซโซอันติไปแล้วพี่
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน เออเพซเลนมัน stun แป๊บนึงจะเติมขวด
เพราะว่ามันอันติใส่ก็ว่าทำไมมันหายไปไหนวะหายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห ได้รูนด้วย
โอ้โหโคตรกากเลยมึงอ่ะบอกตรงมึงกากมากเลยหลุดอย่างเงี้ย
อือหือ
โอ้โหคนอื่นเขาบวกกัน
หลุดเนี้ยลบฮอนดีกว่า
เสียเสียเสีย
เออ
เสียหายดูหนมเสียหายเลย
เสียหายมาเจอกับ
ยังยังยัง
หนมวิ่งมา
พี่รับรองว่าหนมจะเสียหลายอ่ะหนม
อ่า
โอ้โหโดนด้วย
โอ้โห นี่กำลังจะกลับบ้านนั่นเนี่ย
อันตีไปแล้วอ่ะพี่โซอ่ะตะกี้เห็นใหญ่มา
เพราะฉันคือวิญญา
เนี่ยมันเสกมาแล้วอ่ะเออไปดัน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 
ณ
โอเค
ทุกทรมาน
หลอกลอนเธอมาตั้งนาน
รอเธอมาตั้งนาน
ไล่เลย
รู้ตัวว่าตาย
เก็บเก็บเก็บ
ฉันได้หายไปจากใจของเธอ
จากใจของเธอ
กลายเป็นโลมาไร้ความหมาย
เกี่ยวอะไรกับโลมาวะ ดันครับผมเกิดมาดันฮะบูดดี้เกิดมาดันนะผม
เอ้ยอะไรอ่ะโห
อะไรอะสามวิอะไรอะปิ้นอะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรปิ๊งปิ๊งเมื่อกี้อะไรปิ๊งปิ๊งได้ยินเสียงมา
ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูโอ้โห
เอาละฮะ
ยิงร้อยเลยอะ
ไอ้หนมหนมหนมรีบอะหนมรีบหรอ รอรอรอไปพร้อมกันรอไปพร้อมกันก็ได้
เฮ้ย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 มันไหลเรียวดูดูดู
เอ้ยมันยังไงเล่ามันยังไงเล่ามันยังไงเล่า
เรียบร้อยเข้ามาตรงกลางนี้ก็เรียบร้อย
ไงเล่าแล้วยังไงมาทำไม
เรียบร้อยยังไงพี่แล้วยังไงอ่ะ
มาทำไมเรามาทำไมมาทำไม
เออเออหูยหลังหัก
ไปไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านครับผมจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้กลางก็ไม่ต้อง
หลังอาน
จังหวะ
ตีแล้ว
เลย
นี้ฮะยังไงฮะ
ครับผมจังหวะนี้
ตอนนี้นะฮะ อ่าขึ้นบ้านครับผม
ขึ้นบ้าน ตีบ้าน
เอเค ฟินปากดีไหมครับคุณผู้ชม ว่าไงครับ
เอา
ได้อยู่ก็ได้
เอ้ยโห
ทีมทีมมึงโง่มากโง่เหมือนเหมือนฟินเลยอ่ะ
อยู่ไง เออก็ปากดีใช้ได้อยู่
มันจะเอาผมมันจะเอาผม
ไอ้มันมันไม่เอาหรอกมันมันเอาตัวพ่อมันเนี่ยแหละ
เรียบร้อย นี่ล่ะ
เออมันเอาตัวพ่อมันเหรอ
ปั่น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 
และประเด็นคือไม่มีมานานะฮะโอ้โหแล้วระเบิด
โอ้โห
แล้วไง
มาช็อ
วิญญาณ
แล้ว
ตนี้
ไม่มี
ยังไง
เฮ้ยไม่มี skill ว่ะก่อนดีกว่า bye
บาย
bye
บาย
เออ
บายหนม
แล้ว Predator ได้ด้วยนะฮะ เฮ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า
สเต็ปป่า
สรุปคือกูจะได้บาแหลกสักทางไหมนะ
ยัด
รู้ไม่รู้รู้แค่ว่าหนมรอดว่ะ
ออกโลฮิวไปด้วยไง
นี่นี่สรุปคือ
มานาไม่พอใช้
เราไม่ได้จะแบบแก๊งให้น้องๆเขาดูเลยใช่ไหมนี่คือเราจะดันให้เขาดูใช่ไหม
เราเราเล่นชิวๆไง
สุดท้ายก็หนีไม่พ้นกำพืชตัวเองครับพี่เจ
ไปไปบนต่อไปบนต่อปะ เออ สายดันครับผมนะฮะเต่าระวังนะมันมาแล้วเฮ้ยเสียบจึ๊กเสียบจึ๊กเอาแล้วจังหวะนี้พัวเพียพัวเพียกระโดดฟ้าโดดฟ้า
โอ้โหสวยงาม พัวเพีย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 
นะ
เป็นศพ
ก็จะได้อยู่ ถอยถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อนมารวมกันก่อนเดี๋ยวมันเปิดก่อนหนมมาพี่ฮิวให้ พี่มีฮิวในตำนานอยู่
โอ้มาเลยฮิวไหนดูหน่อยดิฮิว
เฮ้ยอะไรวะ คีบมันตายได้ไงอ้าวเงินไม่ขึ้นอ้าวงงเหี้ยแหลก
ฮิวแรงแค่ไหน
ไปรวมกันก่อนไม่ต้องฮิวทีให้คุ้มมันอยู่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ฮิวดิ
ก็มาดิเพื่อนตรงกลางอาจจะฟาร์มทำไมอ่ะเพื่อน
เอาฟาร์มทำมะเขืออะไรวะฟินมึงก็ขึ้นมาดิ
อย่าเย็นอย่าเย็นจะไปด่ามัน
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมันโดนว่ะ
ก็เป็นซะอย่างเงี้ยไง
เออ
มึงก็เป็นซะอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ดูดิ
ปล่อยมันปล่อยมันดัน้บ้านดีกว่าปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
อู อู้
ลงมา
ไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง ไม่เอาอะไรเลยไง ป้อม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 
สแกปวิ่งมารับให้วะ
สแคปครับผม อ่า นะฮะเรามีแหวนนะฮะ
เดี๋ยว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  สวิตเบส
อี
ทำให้
สวิตเบสใจเย็น
ถึกขึ้น
หิวปีกอ่ะ เหมือนเป็นนก
ได้ไหมเนี่ยบอลลงบาแหลกเนี่ยฮะทำไม่ได้รอบนี้ก็คงจะเหม็นเขียว เฮ้ยวอร์ดวอร์ดรอได้ป่ะเดี๋ยวแม่งมาเข้ามาบึ้ม
โชชิ
มันเข้ามาบึ้มนะว่าอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยซิกแซก
ๆมง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่ไง
บึ้มหมอ
โอ้พี่เอ้ย
ซื้อ
บึ้มหมอมึงบึ้มหมอมึง
บึ้มเหรอบึ้
ตายแล้ว
ทำอะไรมึงทำอะไรเมื่อกี้มึงทำอะไร
มเหรอ บึ้มบึ้มเหรอชอบบึ้มเหรอฮะ
โอ
ชอ้บบึ้ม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 แต่ตัวกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
เออชอบบึ้มเหรอฮะชอบบึ้มเหรอ ชอบบึ้มเหรอมามาโดดใส่เราเหรอมาโดดใส่เราเหรอฮะ
เมื่อกี้ใครตกใส่วะสีม่วงๆรอบๆเป็นวงๆ
โดดใส่เราเหรอ นายโดดใส่เราทำไมเหรอฮะ
เอ้ย
นายโยยังไง
เฮ้ยดูเปิดดัก
เปิดดาก
ฮะ
เปิดดัก
ฮะ
เออเปิดดาก
นายจะเอายังไงกับเรานายกูตัว
พี่เจพี่เจอมอะไรวะเมื่อกี้
พี่เจ
พี่เจก็อมอะไรอยู่เมื่อกี้
ใส่อารมณ์ไงใส่อารมณ์ไง
ใส่อารมณ์บ้านพี่ดิ
อ๋อ
ทำไมมันเหมือนอมอะไรมาอยู่ในปากเมื่อกี้
ถอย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 
ถอยแล้ว มีอยู่แล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่กลางกลาง
ไม่ได้คิวเลยนะแต่
เฮ้ยนั่นไงไง
โอ้ไม่ได้บาแลก
แต่แต่ได้ขึ้น
อีกแล้วไงฟิน
ด้วยอ่ะ
คูณสองอะ
เอาอีกแล้วไงเฮ้ยพวกเราเฮ้ยเฮ้ยไงไงไง
ไงไง ไงฟินไง
ไงไง
ดูดิ
ไง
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 ไงก็เป็นงี้ไง
ไงไง
ไง
ไงดูก็จำเงี้ยโอ
ไง ไงก็ตาย้ไง
ไง
ไปแจกอ่ะไปแจกทำไมอ่ะ
เออแจกทำไมวะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
ปิดไมค์ ปิดไปดิใครห้ามมึงอ่ะ
โธ่
ปิดเลยเนี่ยมึงปิดให้ทุกคนเลยเนี่ย
ไอ้เต๋าเต๋าบวกว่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 าพี่มีบิงพี่มีบิง
ได้พี่ ดู
มีไม่เดี๋ยวนะบอกนะฟินฟินเนี่ยมีไม่มีก็ไม่ต่างกันหรอกเอาเลย
ดูรูล่างอยู่นะ อุ้ยเห็นด้วย
จริงไง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบอลแหลกก่อน เดี๋ยววิ่งเข้าไปตีก่อนสักทีหนึ่งฮะวิ่งเข้าไปตีก่อนเป็นเป็นเลือกเป็นชัยนะฮะอ่าเป็นเลือกเป็นชัยครับผมนั่นไงเฮ้ยมันอะไรวะมันมันโหดกับเราจังวะนายอ่ะ
อ่า
ทำไมนายโหดกับเราจังวะนายโหดกับเราจังวะฮะนายเจ้าจังไดแล้วนายพูด
โอ้ย ถอนแสงแยงตา
แจ๊ะแจ๊ะ
มานายพูดมาดินายพูดมา
เอ้ย
เปิดดัดไว้ให้แล้วนะ
นายนายนายจะเอายังไงล่ะนายนายเปิดดาบ
เปิดดาก โอ้
ป้อมป้อมก่อนนะผม
ยังไม่ได้ใช้ skill เลยอะมัวแต่ห่วง skill หนึ่ง
ห่วง skill อะไรกันน้องก็ด่า
เฮ้ยฟิน
เอ้ย
ตายอยู่
เหรอ
เอ้ย
เอายังไงแล้วเฮ้ยสเลนโอ้ย
เอ้ย <laughs>
โดนอะไรวะ เฮ้ยแต่ได้อยู่ได้บาแหลกอยู่ก็ถือว่าแบบตอบโจทย์ไงเฮ้ยโดน
สี่จุดห้า
ทำไมนายชอบวิ่งไปชน skill มันวะเพื่อน
หนีอีกแล้วหนีโอ้
ไงไงไง
หนีทำมะเขืออะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เอาเอากลับไปเอาเอาหนีหนี
โอ้ เอายังไงดียังไงจะกลับยังไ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 ง
เอาเอาจะยิงเอาสวนเย็ดเค
ไง ไงเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เออเอาอ่ะเอาอ่ะฟินไงไง
ไง ไง
โหดจังวะ
ฟินกูมันง่ายจริงๆว่ะ
เย้คุยอะไรอีสัตว์ไง
ฟิน เย้เย้
เย้เทดึงหน้าดึงหน้าดึงหน้า
skill ปากต้องมานะฮะก็ได้อยู่ฮะทีมผมก็ต้องการคนแบบนี้แหละฮะ
อย่างเถื่อน <laughs>
นะ
ประเทศไทยนะต้องการคนแบบนี้นะ
ไปออล่างต่อไปพวกเรา let's getting on นะดู item ผมก็พอนะฮะ support เต็มที่ครับผม นะฮะเห็นว่าตัวตีใกล้เยอะไง
เรียบร้อย
เยสเค jokerhip เกมเมอร์ครับออกมาเป็นเกนชิโร่นะฮะอย่างแรกเลย
เกนจิโร่
เกนเคโลโลเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมัน wind walk มาแล้วเต่าระวังเต่าระวังเห็นมัน wind walk เมื่อกี้
ตัวอะไรอ่ะสีน้ำตาลเหรอ
น่าจะเป็นโซสติลเลน
เห็นแล้ว
แหม
โอ
ไปไกลด้วยนะ
้
เฮ้ยยังไงดีไอ้น้องหนมน้องหนมเดี๋ยวพี่มาฮิวให้น้องหนม หนมน้องหนมน้องหนมต้องรอด
นี่ไงบวกให้อยู่บวกให้อยู่ใจเย็นแก้แค้นให้
เติมเลือดเติมเลือด
อุ๊ยว่าแล้ว
เรียบร้อยโซสติลเลอร์
อีกแล้ว
โซสติลเลอร์ไปไหนแล้วฮะมังอาจมาฆ่าน้องหนม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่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 
เคทู
นี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
เฮ้ยเสกเสกบนไม่ก็เสกล่างหน่อยเฮ้ย
ว่าไหนๆก็จะ
เสกล่างเสก
อ๋อมันมันไม่เกิดเหรอ
ถึงบ้านแล้ว
ล่างเสกล่าง มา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 จับกลุ่มกันไว้แล้วไปด้วยกัน เฮ้ยมีคนมีมีคนพดวอร์ดฟ้ามาไหม
แล้วหะ จับกลุ่มกันไว้แล้วหายไปด้วยกัน
เฮ้ยปักเลยเพื่อนปักเลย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  นั่นไงนี่ไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ไงเอาเลยไหมล่ะไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอเข้าจากอีกจังหวะหนึ่ง ไปไปมันพลาดละบวกบวกบวก ไปฮิวไปฮิวให้สครับมึงหน่อยเด้ออ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขมเฮ้ยหนมโดน
ไอ้ไงหนมหนมหนมห้นมพี่พี่จะคุ้มครองหนมเองนะจ๊ะ
โอ ไม่มีใครสนใจพีดี
ตีแล้วตีแล้วตอนนี้ตี
พีเดเตอร์แล้วไงล่ะพีเดเตอร์แล้วไงไม่หลายใจแล้วกันอย่ามาสตงสตันใส่นะไม่ชอบนะ
พีเดเตอร์เหรอพีเดเตอร์พีเดเตอร์ ยังไง
เหี้ยโดดหน้าให้นี่โดดหน้าโดดด้วยโดดไปถึงตัวที่สองหายไปเลยครับ
นะอย่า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 นะ
ไง
ยังไงฮะ
ยังไงวอลแลก
ขอยอมแพ้
ขอคอนเลย
ดัน
หรือเปล่าฮะจังหวะนี้สิบแปดนาทีครับผมนะฮะ
ครับ
ยังไงครับผม
จบเกมไวหรือเปล่าครับผม
ตีตี
เอาละฮะดันป้อมด้วยความว่องไวแสง
วอลแลกครับตีป้อมฮะตีป้อมครับผม
วอลแหลกมึงใครมึงตีตัวนั้นไอ้ห่า
<laughs>
นะ
ด่าวอลแหละ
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 ได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ เอาละครับสวยงามเยี่ยมมากเพื่อนโอเค เมื่อกี้ฟินเล่นดีนะ
คอนเลย
คอน
โอเคจบ
สิบแปดนาทีแม็กมันไม่ได้คิวเลยฮะ
ดูสกอร์ครับแอสซิสไปสิบเจ็ด
นะตามนั้นฮะสกอร์ผมก็ จบไปที่หกตายสี่ assist เท่าไหร่วะสิบหก นะฮะ เราสกอร์ทีมก็จบไปที่ยี่สิบแปดต่อสิบเก้านะฮะ
ซึ่งแม็กมันก็ไม่ได้คิวเลยครับผม
ส่วนคลิปนี้ ส่วนคลิปนี้ลาหรือยังบวกต่อไหมลาไหม
ลาแล้ว
ก็คงลาลากันเพียงเท่านี้
เจอกันคลิปหน้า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 
ครับผม นะฮะเดี๋ยวมาดูฮะคลิปหน้าเล่นตัวอะไรนะฮะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจุ๊บ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ channel นี้ไว้ด้วยนะจ๊ะมาเจเบอร์เจเบอร์
จุบุจุบุ
นี่ฟินบอกรำคาญเจอกัน